เดี๋ยวแม่มดจะให้ดูสวนกว้างๆนะคะเนี่ยแถบนี้ก็คือมีทั้ง ต้นแอปเปิลนะคะอันนี้แอดเบอรี่นะคะ นี่ อันนั้น เดี๋ยวจะให้ดูชื่อไปด้วย ตัวนั้นนี่ก็คือโยฮันนัสเบรี่นะคะ โยฮันโยฮันนิสเบรี่ ที่จะทุกคน อันนี้ไม่รู้พันธุ์ขาวหรือพันธุ์แดง อ๋อนู่นพันธุ์แดงค่ะเห็นแล้วค่ะ นู่น จะมีแบบพันธุ์แดงแล้วก็พันธุ์แดงเข้มค่ะทุกคนอันนั้น อันนี้ก็เป็นเอ่อ Blaubeere หรือบลูเบอรี่นะคะ นี่จากต้นค่ะ ต้นเขาก็จะเป็นกระถางกระถางค่ะทำขายเป็นกระถางไป นี่อันนี้เป็นบลูเบอรี่เหมือนกันค่ะนี่ออกดอกแล้วเห็นไหมคะทุกคน นี่จ้ะอันนี้ เยอะเลยทั้งแถวเลยค่ะทุกคนนู่นป๊าดดู ออนซอน อันนี้จะเป็นเอ่อ Johannisbeere เอ่อบลูเบอรี่บลูเบอรี่พันธุ์ใหญ่นะคะต้นสูงอันนี้ สวย อันนี้ก็คือเอ่อ Sommer Himbeere Sommer ก็คือหน้าร้อน Himbeere นะคะทุกคน อันนี้หวานอร่อยค่ะ นี่ดูค่ะ สำหรับคนชอบปลูกเนาะคนสวนนี่เห็นแบบนี้ก็คือตื่นตาตื่นใจดูค่ะ เนี่ย ทั้งนั้นเลยนะคะอันนี้ เนี่ยจะเป็นต้นของเขาค่ะ แล้วก็อันนี้ด้วย นะคะ ส่วนนี้ก็คือองุ่นนะคะทุกคน องุ่น องุ่นพันธุ์ดำน่าจะองุ่นทำไวน์ค่ะนี่ นี่จ้ะ เรเบ เนโร อันนี้พันธุ์สีชมพูอันนี้พันธุ์ขาวอันนี้อร่อยค่ะทุกคนนี่ องุ่นพันธุ์นี้ หวานอร่อยมากนี่ อันนี้อร่อยค่ะกินสด ไม่ต้องทำไวน์นะคะเนี่ยนี่ก็โอ้โห อ่ามะเดื่อฝรั่งนะคะหรือ fig เนาะใช่ไหม fig เออ fig นี่จ้ะ ติดลูกด้วย องุ่นอ่า Feige มะเดื่อค่ะมะเดื่อ อันนั้นอ่า เขาเรียกอะไร fig อะ Feige fig เออชื่ออะไร อ่า กีวีค่ะกีวีอันนี้อ่ากีวีค่ะนี่ นี่ต้นของเขานะคะกีวี นี่จ้ะนี่ก็ยอดของเขา โอ้ยตื่นตาตื่นใจไม่คุ้นเลยดู ทางนู้นก็จะเป็นองุ่นหมดค่ะทุกคน นี่ค่ะอันนี้ก็องุ่นนะคะเริ่มออกดอกแล้ว <laughs> นี่ค่ะเริ่มออกดอกติดช่อแล้วเห็นไหมคะ นู่นองุ่น นี่ดอกองุ่นค่ะ จะมีหลากหลายสายพันธุ์ นู่นจ้ะ หลากหลายสายพันธุ์องุ่น อือหือสุดยอดจ้ะนี่ก็ทั้งแถวนะคะกีวีออกดอกแล้วค่ะนานเห็นดอกด้วย นี่จ้ะทุกคนเห็นไหมคะดอก กีวีค่ะ นี่จ้ะทุกคน อันนี้มะเดื่อ อ่า โอเค อ่า
ดูเหมือนเป็นไข่ปู
อ่าฮะ นี่ค่ะมะเดื่อเอ่อฝรั่งนะคะ หรือเอ่อ เออลืมเลยแล้วชื่อ ไฟกะ นี่จ้ะ กำลังออกผลจ้ะ อืมมะเดื่อฝรั่ง โซนนี้เป็นจะเป็นโซนแอปเปิลค่ะทุกคน มันจะแอปเปิล แอปเปิลหลากหลายสายพันธุ์นะคะ อยู่โซนนี้ นี่ นี่จ้ะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นเอ่อ เชอรี่ค่ะ เชอรี่นะคะ <laughs> นู่น อันนี้ก็จะเป็นหลากหลายสายพันธุ์เหมือนกันจ้ะ โอ้ยออนซอนดิ ออนซอน สุดยอดอะ เพราะว่ามันอยู่ในโซนของเอ่อผลไม้
ใช่
นี่
อันนี้เป็นทำ Konfitüre.
อ่าอันนี้ของอ่า ผลไม้นะคะ ผลไม้ทั้งนั้นเลย นี่ Himbeere กต่อ
Das ist Himbeere, ja.
เอ่อหลากหลายค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือทับทิมนะคะทุกคนนี่
vierzig Franken.
นับ
อันนี้ทับทิมไทย
ยิ่งนานก็ยิ่งมีเอ่อผลไม้ทางเอเชียนะ เขาจะพยายามเอามา ดัดแปลง ปลูกค่ะ นี่เห็นไหมคะ ทับทิม นี่